โอเคครับกลับมาพบลุงชาญอีกนะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับลูกสีเขียวนะจะหมุนนะครับ เกิดจากแรงเหวี่ยงนะครับแรงเหวี่ยงที่สร้าง แรงหมุนหนีศูนย์กลางแล้วก็ transfer มาเป็นแรงเหวี่ยง สู่ศูนย์กลางนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับแล้ววิ่งวนหาธงนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูท่าอีกท่าหนึ่งนะครับ ท่าขว้างแบบคว่ำมือ ท่าขว้างแบบคว่ำมือนะครับ เดี๋ยวนั้นดูนะวิธีการจับนะครับก็คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ ให้ลูกออกทางหลังมือนะครับให้ลูกออกทางหลังมือเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดู นะครับ อันนี้ลูกเขาเรียกลูก ดิฟแบบหลังมือนะครับลูกดิฟหลังมือนะครับลองดูอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับดิฟหลังมือนะครับ นะครับ ถ้ายืนเพราะฉะนั้นถ้ายืนที่สำคัญก็ถ้ายืนที่ถูกต้องก็ควรจะยืนให้มัน ครับ ให้ได้จังหวะการยืนนะครับ นะครับเดี๋ยวลองลูกเหลืองอีกครั้งครับ ลองลูกเหลืองอีกครั้งครับ โอเคครับ เห็นไหมครับวนลูกนะฮะ ครับ โอเคครับ ถ้าคว่ำมืออีกทีครับ นะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นดิฟบอลนี่จะต้องคำนวณจาก การ ดูระยะนะครับดูระยะแล้วก็น้ำหนักของลูกนะครับดูระยะน้ำหนักของลูกครับเดี๋ยวลุงเขาจะลอง ฮะกะให้ดู โอเคครับ ครับ ลูกจะวนวนเรื่อยนะครับวนเรื่อยนะครับ วนเรื่อยนะครับเห็นไหมครับ ครับลูกนี้แรงไปหน่อยแต่ก็ไม่ออกนะครับ ไม่ออกนะครับ นะครับเห็นไหมครับลูกมันจะวนวนวนวิ่งสู่ศูนย์กลางนะครับ ศูนย์กลางก็คือธงนะครับธงกับ เป้าที่เราตั้งวางไว้เหมือนหลุมนะครับเหมือนหลุมกอล์ฟนะครับเห็นไหมครับวิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้วครับ เห็นไหมครับลูกจะวนเรื่อยวนเรื่อยนะครับแล้วก็เข้าหาวงกระโดดเข้าเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นะครับทีนี้วิธีการเล่นนะครับ เราก็จะมีการนับแต้มนะครับนับแต้มนะครับ อย่างสมมุติว่านอกวงนะครับใกล้วงที่สุดนะนอกวงนะครับ2แต้มแล้วก็ในวงนอกก็3แต้มแล้วก็ถ้าในวงอย่างนี้ก็4แต้มนะครับ แล้วก็รวมกันแต้มรวมแต้มกันนะครับ นะครับ นะครับมันจะมีคนหนึ่งเล่น3ลูกนะครับ สีเดียวกันนะครับสีเดียวกัน3ลูกหรือจะเล่นคู่ สีเหมือนกัน6ลูกนะครับ แล้วก็จะมีตัวกั้น ห้ามลูกบอลผ่านนะครับที่มีป้าย drift ball นะครับแล้วก็ห้ามผ่านเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวกันห้ามเล่นระยะตรงนะครับเล่นระยะตรงไม่ได้จะต้องอ้อมเป็นตัวเส้นแหวงนะครับเป็นตัวเส้นแหวงนะครับ นี่คือกีฬา drift ball ที่คิดขึ้นมาใหม่นะครับ โดยลุงชาญนะครับ ว่างๆก็มาเล่นได้นะครับที่สวนสีนะครับที่วิชิตนะครับสอนฟรีครับสอนฟรี ต่อไปอาจจะเป็นกีฬาที่คนเริ่มรู้จักแล้วก็เริ่มมาหัดเล่นกันเด็กๆก็หัดเล่นง่ายนะครับเพราะซี นี่ก็คือซีนะครับมือโปรคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องซีลองดูนะครับ เดี๋ยวให้น้องซีลองดู นะครับอันนี้ถ้าฟังเดี๋ยวดูมือก่อนดูมือก่อนครับดูมือจับยังไงครับเห็นไหมครับวิธีการจับนะครับนี่น้องซีนะครับการจับแบบนี้นะครับแล้วก็เหวี่ยงนะครับการหวะเหวี่ยงเดี๋ยวดูนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเหวี่ยงให้หมุนให้ลูกหมุนไปนะครับ ครับให้ลูกหมุนไป ครับ จะวนเข้าเรื่อยวนเข้าเรื่อยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ้าวเดี๋ยวครับเปิดแป๊บหนึ่งทีนี้ ลูกซีจะเล่น หลังมือนะครับเดี๋ยวดูจับยังไงหลังมือจับยังไงครับโอเคครับจับหลังมือนะครับวิธีจับหลังมืออ้าวดูครับ โอเคครับ อ้าวลูกออกไปแล้ว ออกไปแล้วเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอีกทีครับ หลังมือหลังมือครับ หลังมือครับหลังมือครับ อ้าวชนนี้ถือว่าเป็นออกนะครับ ถือว่าเป็นออกนะครับ นะครับ ครับ <laughs> เห็นไหมครับฝรั่งกำลังกลิ้งลูกให้ No This ball is
Oh, turn, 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 turn.
called centrifugal force
Centrifugal force.
turn to become centripetal force.
Centripetal force. Very, very good.
Yes,
Very good physics.
yeah, yeah. Physics. This is the game of the physics. นี่เป็นฝรั่งที่เพิ่งรู้จัก
So, in a circle.
Yes. What is your name?
เออ ผมชื่อทิมครับ
คุณทิมสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
ลุงชาญครับ ลุงชาญ
เออ
I have YouTube
<laughs>
teach drift ball. This is
I never see this game before.
drift ball.
Only one in the world. I'm the invent.
It's new idea. The new idea. It goes round in a
It born here, it born here. Nice, good game นะ Anyway, one time please come to enjoy us and try. It's good fun.
Hey, we come again.
Yeah. โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ คุณทิมเพิ่งมานะครับ พอดีก็นะครับ มาเจอเราแล้วก็เราก็อธิบายให้ฟังนะครับ ว่าเป็นกีฬาใหม่ เขาไม่เคยเห็นกีฬานี้นะครับ เพราะว่าอ้าวลองครับลองอ้าวทีนี้ลูกตรงเกินไปครับ ต้อง spin หน่อยครับ ต้อง spin ให้โค้งนะครับ ครับน้องซีต้อง spin ให้โค้งหน่อย ทางไหนครับ โอเคครับ spin แล้ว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 ครับ เห็นไหมครับวนเรื่อยแล้วครับวนเรื่อยแล้วครับ เห็นไหมครับ วนเรื่อยแล้วครับ วนเรื่อยแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ดีครับ หลังมือใช่ไหมครับหลังมือครับ หลังมือครับ หลังมือครับ สวยๆครับ แรงๆ สวยๆครับ โอเค ตรงเกินครับ spin ได้มากหน่อย spin มากหน่อยครับ นะครับ นี่ก็มือโปรของเราคนหนึ่งนะครับ ของ drift ball นะครับ โอเคใช้ได้ครับ เห็นไหมครับ หมุนแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เอาสวยๆครับ สวยๆครับ น้องซีครับ สวยๆครับครับ นี่หน้ามือนะครับไปแล้วครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ เห็นลูกบอลวนไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ โอเคครับผมฝาก YouTube ลุงชาญสอนกีฬาด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกด Subscribe ใส่ใบมะกรูดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำด้วยนะครับ แล้วก็ช่วย support ลุงชาญด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกับลุงชาญที่สวนศรีวิชิตนะครับอ้าวน้องซี bye bye ก่อนครับ สวัสดีครับ bye bye เจอกันครับ